เอาละท่านผู้ชม วันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะซึ่งวันนี้เราจะเปลี่ยนกันบ้างนะครับอย่างที่เราเล่น Forsaken ไป8ปะไม่รู้เลย ไม่รู้ว่าน่าจะ8 EP แล้วมั้ง8 EP อุ้ย เชี่ย ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่นแบบนี้แหละ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะสวัสดีนะ วันนี้เราก็จะมาเล่น map Fisch นั่นเองนะอยู่ในช่วงคริสต์มาส Fisch ก็จะมีอัปเดตคริสต์มาสซึ่งเนี่ยเราสามารถมาคุยกับเอลตัวนี้เพื่อรับของรายวันได้นะซึ่งจะมีของที่ผมพลาดบ้าง นั่นแหละ แต่สิ่งที่ผมพลาดไปคือนี่ เบ็ด ผมอยากได้แต่ กี่บาท มันกี่บาท กี่บาท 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 โอ้ยกี่บาทวะทุกคน มันกี่บาทก็ไม่รู้เดี๋ยวค่อยมาเฮ้ย ให้มาที่สุด มันไม่ได้หรอก มันไม่มีชื่อหรือเปล่าเนี่ยทุกคน ได้จาก อาหารปลา อ๋อ ตอนนี้ <coughs> ไม่มีอะไรมากครับก็จะพามาดูตัวเกมเฉยๆซึ่ง ผู้เล่นใหม่ยังไงใครก็เขาเล่นเป็นหมดแหละไม่ต้องสอนก็ได้ ผมควร enchant เบ็ดอะไรดีทุกคนเนี่ยเบ็ดเอเลี่ยนผมควรเอา enchant อะไรดี ให้ผมใช้ enchant ฟันปลา อันนี้ผมมีนะ เฮ้ๆโอลา ไอเนี่ยผมว่ามันก็เท่อยู่นะ แต่ผมว่าอันนี้ the best กว่าว่ะ ไอชุดคริสต์มาสอะ <coughs> มันได้ใส่เข้าสุดละ นี่ เฟอร์เซเลอร์ใส่ชุดคริสต์มาส โหดอันนี้รองเท้าแจ็คโอเลนเทิร์นซึ่งผมได้มาตั้งแต่อีเวนต์ก่อน อันนี้ คือ เร็วกว่าเดิมมาก ดูดิโอ้ดูดิทุกคนปรับใหม่มาโคตรดีเลยปรับใหม่มาโคตรดีเลย เราสามารถใช้หน้าจอควบคุมทิศทางได้แล้วปรับใหม่มาโคตรดีเลยทุกคนเลย พุ่งในน้ำแล้วก็ปาโลมา ว้า อุ้ย กูรอนได้แค่คอมโบได้นะ วันนี้เราก็จะมาหาของทำเบ็ดธนู ใช้อะไรบ้างนะทุกคน อร่อย ไปฟิช มาสอง ได้อีก4 วัน เราสามารถ เบ็ดได้ อันนี้ผมไม่รู้ได้มาตอน อันนี้ผมเองนะเออไม่ได้ไม่ได้ แค่อะไรวะ เอาแค่เซนซ่าอยู่อะ ผมหาแค่คีย์ นี่เขาตกปลาหมึก น่าจะไม่ตกน้ำ เดี๋ยว ที่ตกอะไร สายเบ็ดพี่ก็ยาวอยู่นะ ทำไมโทษทำไมมันเล็กๆวะ ดูเล็กๆวะ โอ้ยพี่ตัวดำเงียบเลย ระเบิดเปี้ยง เปี้ยงดิเปี้ยงเปี้ยง ว่าลุย ปาดแปะเปี้ยงเอ้ยแหลกแหลกช่วงขึ้นเนี่ย ตัวอะไร ก็ เสียงอะไรวะ เครื่องร้อน ผมร้อน ขยับลงหาคอ พอสักพักเดี๋ยวมันก็หายร้อน ตกปลารอเลย เสียงเกมดังเกินไปไหม เดี๋ยวผมลดให้นี่ไงหายแหลกแล้ว ผมแหลกแล้วมันต้องขยับพัดลมเมื่อกี้ ไร้มาตรฐาน ปิดเสียงเกมเลยดีกว่า เฮ้ยมันก็ไม่ได้ยินตอนผมตกปลา เอาขึ้นนิดนึง
ค่ามากมายแต่ก็ไม่มีอะไรครับ แต่ว่ามา ค่อนข้างจะเก็บเกี่ยวได้ มาตัวนี้
เปิดเอาเอฟเฟกต์เบ็ดอะ
ล่อเป้าอีกแล้วโอ้โหลูกนี้ของเริ่มใส่ยังติดเฟรมครับ ที่ยิงตรงนี้ไกลมากครับผมเจ็บปัดแล้วก็ยังประตูขึ้นมาทันครับเอาบอลสวนมา
นี่ถ้าเราเปิดเอฟเฟกต์ก็จะมีประมาณนี้เลย
ผ่านมาแต่ วัดยังดักได้เกือบไปครับ จังหวะพยายามยังไม่ทันครับอาศัยความเร็ว
นั่นเนี่ย ถ้าทุกคนน่าจะเครื่องดีๆมันโหนจากเนี่ยไปต่อตรงนู้น ตรงนู้นก็จะไปต่อได้เลย ซึ่งของผมมันโหนแล้วมันตกอยู่นะ เห็นไหม เป็นทุกรอบเลยตอนผมโหนมา ผมก็ต้องมาดูดปืนตรงนี้ขึ้น ให้ทุกคนปืนอ่ะ ให้ทุกคนมาดูดปืนตรงนี้ขึ้นเลย ใครไม่เป็นช่วยคอมเมนต์บอก ถ้าสงสัยว่าผมกินอะไรผมกินมาม่า เป็นสิ่งที่เราได้ที่สุดละ เนี่ยผมก็จะขึ้นมาปีนแล้วก็ไปต่อ ทุกคนจะขอเบ็ดอะไรกันเอ่ยช่วงคริสต์มาส ถ้ามันขอได้2เบ็ดนะ จะขอเลย เออทุกคนผมอยากได้ของ คิวอยากได้นะ ไอ้ขายคิดเบ็ดทำ ขายเซตทำ เบ็ดเคียวเนี่ย มีบาทบอกได้ งบ170 บาท ผมก็อยากได้นะ content creator แบบไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้เหมือนเขาหรือเปล่า ไม่มีโอกาสได้หรอก content creator มันดีนะ อ้าวเขากำลังทำ SSR เขากำลังเอาของขวัญมาให้ผม มอสเยา เกิดอยู่เกาะจังเกิล ทุกคนมีธนูไหมผมไม่ได้ซื้อ นะผมกำลังตกทำ quest ซานต้าจะเอากุญแจ แต่มาม่าอร่อยจริง ระหว่างนี้ก็ฟังเสียงนกกินไปเลย ใครไม่จำเป็นว่าใครมีเซ็ตคอมพิวเตอร์มาซื้อ แต่ของผมก็คือ170กว่า แต่อย่าเอาแพงเกินไปนะ ขั้นต่ำก็120นะ อย่าโกงนะ มีเบ็ดไหนโชคดีๆเปล่าวะ มาก็ได้ มันรีบไปแล้ว อ่ะจู่ๆก็หายเลย ไปเหยื่อสูงเยอะ เหยื่อบานาน่า ยังไม่ได้สกิน น้องก็ยืนตกอยู่เนี่ย โอ้คลิปนี้ยาวแน่เลย ก็สำหรับคลิป ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอ โอ้ สำหรับคลิปนี้ขอลาตัวไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye
ขออย่าให้เกลือนะน้องว่าเกลือหรือ อย่าเกลือก็พอเอาง่ายๆไปละ บาย